One minute I U D C มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ กลับมาพบกับรายการ One Minute IUDC วันนี้แป้งจะขอนำเสนอในหัวข้อสปคมเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สูบบุหรี่ไม่เกรงใจกันเลยนะ นี่มันที่สาธารณะนะ คุณแพ้ฉันกำเริบอีกแน่ ไม่ได้การล่ะ เราไม่จำเป็นต้องทน ฉันจะจัดการนายคนนี้เอง คุณคะ คุณคะ นี่เป็นสถานพยาบาลรบกวนดับบุหรี่ด้วยค่ะ
ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมนึกว่าอยู่ที่โล่งและไม่มีผู้คนสามารถสูบบุหรี่ได้
สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง เป็นสถานที่ราชการและสถานพยาบาล ซึ่งตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้พื้นที่หน่วยงานเป็นเขตปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคาร รวมทั้งระยะ ห้า เมตร จากทางเข้าออกของประตูรั้ว ผู้ที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าภายในพื้นที่มีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท กลุ่มกฎหมายจึงขอความร่วมมือบุคลากรสปคม ไม่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า และแจ้งเตือนเมื่อพบผู้ที่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าภายในหน่วยงาน ผู้ที่สนใจเลิกบุหรี่สามารถติดต่อสายด่วนเลิกบุหรี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สวัสดีค่ะ สายด่วนเลิกบุหรี่